สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้านะครับ ก็จะมาแจ้งให้กับชาวประกันสังคมให้ได้รับทราบกันนะครับ สำหรับพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ประกันสังคมนะครับจะโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และก็ 40 นะครับ โดยนะครับจะได้รับเงินตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ และหากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เช็คบัญชีธนาคารได้เลยนะครับพรุ่งนี้สปส.นะครับ โอนเงินเยียวยา 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ใครยังไม่ได้นะครับ เช็คได้เลยนะครับ ตามที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ ได้เปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 นะครับ ในพื้นที่ 29 จังหวัดยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ เพื่อรับเงินเยียวยาเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของผู้ประกันตนนะครับ กลุ่มตกหล่นประกันสังคมนะครับ แจ้งว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 นะครับ สามารถรอรับเงินเยียวยานะครับจำนวน 5,000 ถึง 10,000 บาท โดยจะเริ่มทยอยโอนต่อเนื่องนะครับ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้ประกันตนนะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ ล่าสุดนะครับ สถานะล่าสุดแจ้งโอนเยียวยารอบใหม่นะครับ 18 พฤศจิกายน 2564 รับเงิน 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับสำหรับสถานะสีเขียวนะครับ ส่วนสาเหตุที่เงินเยียวยายังไม่เข้าบัญชีนะครับ มีสาเหตุมาจากการไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับ โดยผู้ที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ให้รีบไปดำเนินการด่วนนะครับ หรือเปลี่ยนจากพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ เป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับสำนักงานประกันสังคมยังนะครับจะโอนเงินเยียวยาให้กับกลุ่มเก็บตกต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ โดยมีกำหนดโอนเงินดังนี้นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับ จะได้รับโอนเงินเข้าทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 33 เงินจะโอนเข้าทุกวันศุกร์นะครับ โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนให้ทุกสัปดาห์นะครับ จนกว่าจะได้รับเงินจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ และสำหรับผู้ประกันตนทุกมาตรานะครับ ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ สามารถยื่นตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยผู้ที่สามารถยื่นตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ก็คือ ผู้ประกันตนที่ขอทบทวนสิทธิ์เข้าไปเช็คสถานะจากเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ หากเห็นระบบแสดงข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ถึงจะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ โดยนะครับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับการโอนเงินเยียวยาจากสำนักงานประกันสังคมนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากรัฐบาลนะครับและหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเงินเข้ากันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ